ช่วงระหว่างรอยต่อของปลายปีพุทธศักราช 2488 และต้น 2489 หลังจากวีรกรรมอันอุกอาจโจ่งแจ้งของขบวนการไทยถีบที่ทำการปล้นสะดมขบวนรถไฟญี่ปุ่น ระหว่างผ่านสถานีบางน้ำจืดสู่ท่าฉาง เหตุการณ์นั้นเป็นที่อึกทึกครึกโครมโด่งดังพอๆกับการที่สงครามเริ่มสงบลงแล้ว ชาวบ้านร้านตลาดไม่ว่าจะแห่งหนตำบลใดต่างก็คิดว่าจากนี้ประเทศไทยเราคงไม่มีเรื่องใดที่จะร้ายแรงไปกว่ายุคสงครามเกิดขึ้นอีก ทว่าความหวังนั้นกลับพังทลาย เมื่อสงครามอันระอุร้อนมานานปีสงบลงแล้วถูกแทนที่ด้วยการปรากฏตัวของโจรร้ายเสือปล้นมากมาย ทุกหัวระแหงต่างเดือดร้อนจากทรชนเหล่านั้น ต่างว่าเป็นโจรกระจอกธรรมดาธรรมดาก็ดีไปปราบง่าย บางทีไม่ต้องถึงมือตำรวจเพียงเจ้าบ้านก็สามารถจัดการได้ แต่เรื่องราวมันหาได้ง่ายเช่นนั้นทุกครั้งไป ในกลุ่มโจรมากมายมีหลายก๊กหลายเหล่าที่ยิงไม่เข้าฟันไม่ถูกมองไม่เห็นตัว เพราะคณะของโจรที่เรียกตัวเองว่าเสือต่างๆเหล่านั้น ต่างก็มีของดีมีอาคม เจ้าบ้านที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวยิงใส่โดยไม่รู้ว่าผู้ที่นำคณะปล้นบ้านของตนเป็นใคร สุดท้ายก็ตายอนาถยกบ้าน เรียกได้ว่ายุคสมัยนั้นความโหดร้ายป่าเถื่อนรวมถึงวุ่นวาย เกิดขึ้นจนคนทั้งชาติน้ำตาตก ทางการเองก็พยายามอย่างเต็มที่แต่ยังไม่มีทีท่าจะดีขึ้นเลย ปีพุทธศักราช 2499 ณ อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี เรือนหลังหนึ่งซึ่งอยู่ในเขตปกครองของบ้านหัวสะ เสียงร้องโอดโอยของหญิงสาวแว่วมาจากด้านใน ด้านนอกเองก็กำลังโอลหม่านก่อไฟตั้งหม้อต้มน้ำตามคำสั่งหมอตำแยที่ถูกเรียกมาทำคลอดเฉพาะกิจ เนื่องด้วยยังไม่ทันถึงกำหนดการคลอดตามหมอนัด แต่เด็กในท้องดึงดันจะออกมาสู่โลกกว้างก่อนกำหนดไปร่วมเดือนเศษ เหตุนั้นเองครอบครัวจึงไม่ทันตั้งรับ รถราไม่ได้ว่าจ้างไว้อีก ทั้งยังเป็นช่วงกลางดึกที่ลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะกำลังจะเกิดพายุ อาชีพหมอตำแยซึ่งยังมีผู้สืบทอดอยู่จึงถูกขอร้องให้วิ่งฝ่าลมแรงมาทำคลอด หากรอจนกว่าจะถึงโรงหมอคงได้ตายพร้อมกันทั้งแม่ทั้งลูก โอ้ยพี่เมงฉันไม่ไหวแล้ว สำอางเมียสาวของนายมิ่งร้องหา ฝ่ายเจ้าตัวกำลังกุลีกุจอทั้งเป่าทั้งพัดให้ไฟลุกโหมรุนแรง น้ำในหม้อต้องเดือดพร้อมใช้ให้ไวที่สุด แต่เมื่อได้ยินเสียงร้องจากคนท้องซึ่งแสดงอาการทรมานสุดกลั้นนายมิ่งเองก็หันรีหันขวางทำอะไรไม่ถูก ในบ้านก็ร้องโอดโอยนอกบ้านก็อื้ออึงไปด้วยเสียงลมโหมฟ้าคำราม ไม่นานพายุก็หอบเอาฝนห่าใหญ่มาถึง มันเทลงมาราวกับฟ้ารั่วนายมิ่งต้องหาแผ่นไม้ที่ใหญ่พอมาบังองศาที่ทั้งลมและฝนสาดใส่เตาไฟจนเจียนดับ จังหวะนั้นเองความรู้สึกบางอย่างก็แล่นปราดเข้ามาจนชะงักนิ่งค้าง มันเป็นสัญญาณเตือนเมื่อมีภัยมาถึงเป็นการบอกกล่าวแก่นายเมื่อสิ่งเลวร้ายกำลังคืบคลานเข้ามาเสียงกระซิบของหงพราย พวกนั้นมาถึงแล้วนาย นายมิ่งเย็นวาบไปทั้งแผ่นหลัง หนีมานานหลายปีทั้งที่รู้ว่าอย่างไรก็ไม่มีทางพ้น ต่อให้เปลี่ยนชื่อแซ่ปกปิดตัวเองยังไงกรรมเก่าที่มาในรูปรักอดีตพวกพ้องย่อมตามมาพบเข้าจนได้ เพียงแต่ไม่คิดว่าจะเป็นวันนี้เวลานี้ มึงไปเถอะ นับแต่นี้กูจะปล่อยมึงเป็นอิสระไม่ต้องอยู่รับใช้กูอีกแล้ว นายมิ่งกล่าวกับตนเองพลังงานเย็นวูบอันเกิดจากอิทธิฤทธิ์ของหงพรายค่อยๆมาลายหายไปเป็นการบอกให้รู้ว่า หงพรายที่ตนเลี้ยงไว้ใช้งานจากไปแล้วมันเกิดขึ้นพร้อมๆกับเสียงเด็กแรกเกิดที่แผดร้องระงมลั่นพร้อมกัน พร้อมกันอย่างนั้นหรือ นายมิ่งครวญในใจ กำลังจะเข้าไปดูนางเนียมหมอตำแยที่มีอายุมากกว่านายมิ่งไม่กี่ปีก็ก้าวพรวดสวนออกมาใบหน้ายิ้มแย้ม แม้ทั่วใบหน้าและลานผากจะเต็มไปด้วยเหงื่อ เอ็งได้ลูกชายแล้วไอ้มิ่งเอ้ยเป็นลูกแฝดเสียด้วยเมียเองก็แข็งแรงปลอดภัยดีเข้าไปดูสิก่อนไปประเดี๋ยวข้าจะจัดการเช็ดเนื้อเช็ดตัวอีกรอบ จะพี่เนียม นายมิ่งตอบน้ำตารื้นหัวอกคนเป็นพ่ออึกกระทึกโครมครามด้วยความดีใจไม่นึกว่าสวรรค์จะเมตตาเขาให้ได้ลูกชายซ้ำยังได้ทีเดียวถึงสองคนอีก พี่มิง ลูกของเราเหมือนพี่เหลือเกินจ้ะ ไม่หรอกสำอางเอ้ยที่พี่ดูน่ะเหมือนเองมากกว่าดีแล้วล่ะที่เป็นแบบนั้นน่ะโบราณว่าลูกชายหน้าเหมือนพ่อต่อไปจะอาภัพ ต่อแต่นี้เองดูแลลูกของเราให้ดี ทรัพย์สินมากมายที่พี่เก็บไว้มีพอให้เองกับลูกอยู่ได้สบายไปอีกหลายสิบปี สำอางได้ยินเช่นนั้นก็คิ้วขมวดไม่เข้าใจ เหตุใดผัวรักจึงบอกกล่าวปานจะลาไปตายเช่นนี้เล่า ยังไม่ทันได้ถามนายมิ่งก็จัดแจงปลดตะกรุดหน้าผากเสือจากคอและถอดแหวนพิรอดจากนิ้วชี้ขวาออก สองสิ่งนี้ติดตัวนายมิ่งมาตลอดไม่เคยห่าง นั่นยิ่งทำให้นางใจเสีย นี่ พ่อให้เอ็งนะ ชื่อของเอ็งก็คือจิรายุ แปลว่าผู้มีอายุยืน พ่อตั้งให้ เอ็งเป็นพี่ รักและก็ดูแลแม่ และน้องให้ดี นายมิ่งกล่าวเสียงเครือ วางแหวนพิรอดลงเหนือหัวนอนของลูกชายวัยแรกเกิดคนซ้าย ส่วนนี่ พ่อให้เอง ชื่อของเองก็คือ จิรเดช ก็คือเป็นผู้มีอำนาจตลอดกาล พ่อตั้งให้เองเป็นน้อง รักเชื่อฟังพี่และก็ดูแลแม่ของเองให้ดีๆกล่าวจบก็วางตะกรุดหน้าผากเสือลงยังตำแหน่งเดียวกันของลูกชายอีกคนบรรจงจูบหน้าผากเด็กน้อยทั้งคู่ด้วยอาการแผ่วเบาเกรงว่าตอหนวดเคราจะทิ่มให้รู้สึกระคาย ส่วนเองสำอางเอ้ย พี่ให้เองหมดทุกอย่างแล้วทั้งกายใจและสมบัติมากมาย เองรู้ว่าอยู่ที่ไหน อย่าบอกใครมันเป็นของพี่มันเป็นของเรา พี่รักเองกับลูกสุดหัวใจ รู้ไหมสำอางเอ้ย ต่อจากคำกล่าวลาอ่อนหวานระคนสะอื้นน้อยๆนายมิ่งก็ผละออกจากห้องตรงไปหานางเทียมยื่นถุงกำมะหยี่ขนาดกำปั้นให้ พี่เนียม จากนี้ลูกเมียฉันคงต้องฝากเป็นธุระของพี่แล้ว นี่เป็นสินน้ำใจจากฉัน ที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกจนฉันได้อยู่กับสำอางมัน พี่ดูแลฉันมารอกับพี่สาวในไส้ เรื่องเงินทองไม่ต้องกลัวขาดเหลืออะไรพี่บอกสำอางมันได้เลย นางเนียมมองหน้านายมิ่งครู่หนึ่งผลักมือที่ถือห่อผ้ากำมะหยี่คืนเจ้าของส่ายหน้าน้อยๆไอ้มิ่ง แต่แรกข้ามองปราดเดียว ก็รู้ว่าทุกอย่างที่บอกข้ามาไม่ใช่เรื่องจริง ก่อนนั้นเองจะเป็นอะไรก็ช่าง แต่เวลานี้เองเป็นดั่งน้องชายของข้า สำอางมันก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล ที่เองมาบอกข้าแบบนี้แสดงว่าต้องไปแล้วสินะ ไกลไหมล่ะนานหรือเปล่า เห็นอาการนิ่งเงียบก้มหน้าของนายมิ่งนางเนียมเกิดสะท้อนใจ ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงข้าจะดูแลเมียกับลูกของเองเอง จะดูแลพวกมันจนกว่าข้าจะหมดลมนั่นแหละ ไปเถอะไปตามทางของเองเสีย นายมิ่งก้มลงกราบแทบเท้านางเนียมน้ำตาหยดแมะก่อนจะหันหลังลงเรือนอ้อมไปยังตุ่มน้ำใบใหญ่มากมายที่วางเรียงรายเพื่อเก็บกักน้ำฝน ก้มลงใช้มือคุ้ยดินพลางบ่นพึมพำกับตัวเอง ภายในหลุมปรากฏหีบไม้ยาวร่วม2 เมตรตรงหน้านายมิ่งยกมือประนมไหว้ก่อนเปิดหีบและหยิบเอาของในหีบออกมา มันเป็นปืนยาวคาบศิลาสมัยโบราณบรรจงเปิดแขนงกรอกดินขับยัดตะกั่วขนาดเท่าหัวแม่มือลงไป เสร็จแล้วช่วยเอาลูกโม่ขนาด9 มม.ขึ้นมาถือไว้คู่กันเป่าพระคาถากำกับเป็นคาบสุดท้ายก่อนลุกพรวดจำอ้าวตรงไปยังทิศทางที่หงพรายบอกไว้ เป็นเวลาเดียวกันกับคนกลุ่มหนึ่งเดินสวนมาพอดี การมาของคนกลุ่มนั้นราวกับปีศาจร้ายที่มีอำนาจสูงส่งสามารถขับไล่ลมฝนให้หายเงียบไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ ไม่พบกันนานเลยนะไอ้ทศไม่สิ10 ปีที่ผ่านมาใช้ชื่อว่ามิ่งสินะ10 ปีหลังจากที่มึงหักหลังกู พี่แผน คิดไปคิดมาที่ว่าฉันหักหลังนะใช่หรือ หากจำไม่ผิดไม่ใช่พี่หรอกหรือที่สั่งให้ไอ้น้อมกับไอ้ใบลอบฆ่าฉัน สุดท้ายมันทั้งคู่ก็กลายเป็นผีเสียเอง และพี่ ก็ได้แผลที่หน้าอกนั่นไปเป็นของตอบแทน คนที่หักหลังคนที่ทรยศน่ะมันพี่ต่างหาก นายมิ่ง หรือแท้จริงแล้วมีนามว่าทศกล่าวเสียงเครียดครึ่งแค้น อีกฝ่ายขบกรามยิ้มเย้ยหยัน กูอยากจะรู้นักว่ามึงจะยังเป็นมึงอยู่อีกไหม นายมิ่งเครียดเขม็งหันมองเรือนตนเองไม่โต้ตอบใดๆกระทั่งอีกฝ่ายเอ่ยขึ้น ไม่ต้องห่วงกูมาที่นี่เพราะมึงเท่านั้น ใครก็ตามที่อยู่ในเรือนนั่นกูไม่ยุ่ง สิ่งที่กูต้องการคือชีวิตของมึงเพียงคนเดียวเท่านั้นไอ้เสือทศน้องรัก นายมิ่งหรือนายทศหรือก็คืออดีตเสือทศรู้ดีว่า วาจาจากอดีตหัวหน้าชุมโจรที่ตนเคยสังกัดนั้น เชื่อถือได้ แม้เสือแผนจะเจ้าเล่ห์เพทุบายพร้อมจะหักหลังใครก็ได้หากคิดว่าคนผู้นั้นกระด้างกระเดือง แต่คำสัตย์ที่ลั่นออกมาจากปากหัวหน้าโจรผู้นี้หนักแน่นดังขุนเขา ขอบคุณพี่แผน ถือว่าเป็นของขวัญก่อนตายที่กูมอบให้มึงก็แล้วกัน ต่างฝ่ายต่างยืนนิ่งจ้องกันโดยไม่ขยับเขยื้อน บรรดาลูกสมุนด้านหลังเสือแผนที่มีทั้งใหม่และเก่า บ้างก็รู้บ้างก็ไม่เข้าใจว่าเหตุใดจึงไม่เกิดการปะทะเสียที พวกตนคันมือจะแย่แล้ว ทว่าเสือทองลูกน้องที่ติดตามเสือแผนมาตั้งแต่สมัยแรกๆรู้ดี ขณะนี้อดีต2 ใน 6หัวหอกรวมทั้งตนของชุมโจร กำลังประลองอาคมกันอยู่ ฝ่ายไหนขยับก่อนหมายความว่าถูกคม อาคมคุ้มภัยของตนแพ้และหมายถึงชีวิตเท่านั้น นานตราบเท่าที่อาคมซึ่งมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นผลัดกันรุกผลัดกันรับคานกันชนิดไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเพลียงพล้ำ ที่สุดทั้งคู่ก็ตัดสินใจเหมือนกันพร้อมกันและไม่มีใครทันได้ตั้งตัว ปืนพกซึ่งเป็นชนิดเดียวกันชักออกมาใช้งานสาดกระสุนใส่อีกฝ่ายแบบไม่มียั้งนิ้ว เสื้อของทั้งสองฝ่ายบริเวณอกซ้ายไม่ก็กลางอกทะลุเป็นรูจากคมกระสุน เขม่าดำปนเทาเปรอะรอบรอยขาดเสียงสาดกระสุนหยุดลงพร้อมกับที่ทั้งเสือแผนและอดีตเสือทศล้มหงายไปทั้งคู่ กลิ่นดินปืนถูกเผาไหม้เหม็นคลุ้งจนแสบจมูก ทว่า ทั้งสองเสือไร้รอยเลือดให้เห็นแม้แต่หยดเดียว นั่นเป็นอิทธิฤทธิ์จากอาคมที่ยังคงอยู่ไม่เสื่อมคลาย เสียงแผดลั่นเมื่อครู่ดังก้องไปทั่วบริเวณ สำอางร้องไห้โฮเพราะเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้พยายามกระเสือกกระสนยันกายลุกขึ้นเพราะห่วงผัว อีกไม่เกิน2 ช่วงคืบเธอจะสามารถมองเห็นทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นจากช่องว่างของประตูที่เปิดไว้ จู่ๆทั้งหน้าต่างและประตูบานใหญ่เกิดลั่นปิดงับทั้งหลังราวกับมีพลังอำนาจลึกลับพยายามปกปิดไม่ให้นางได้เห็นอะไรทั้งนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสองเสือต่างรู้สึกได้มันเกิดจากอาคมของใครบางคน และต่างฝ่ายต่างก็คิดว่าเกิดจากบุคคลที่ตนเพิ่งจะยิงเสียหมดโม่ตรงหน้า จากการปะทะกันเมื่อครู่ คาบศิลาลงอาคมกระเด็นหลุดจากมืออดีตเสือทศจนเกินจะเอื้อมถึงซ้ำอาคมของเสือแผนยังแกร่งกว่าแต่ก่อนจนน่าตกใจ หากเป็นสมัยนั้นต่อให้ตนถูกจ่อยิงระยะประชิด เขาสักข้างก็ไม่มีทางทรุดลงพื้น แต่นี่ตั้งแต่นัดแรกที่พยายามชำแรกแทรกทะลุเนื้อหนังก็สามารถทราบได้แล้วว่าอาคมที่ถูกเสกเป่าเข้าไปของเสือแผนนั้นเข้มขลังกว่าของตน <laughs> ไอ้ทศเอ้ยไอ้ทศ10 ปีที่ผ่านมาแม้อาคมของมึงจะยังอยู่แต่มันก็เท่านั้น มันไม่พัฒนาอยู่แบบเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง แต่กูไม่ใช่ เป็นจริงดังคาดเสือแผนดีดตัวขึ้นยืนจังก้าโดยง่ายปานถูกฉุดรั้งจากสิ่งที่มองไม่เห็น การล้มหงายท้องเมื่อครู่เป็นเพียงละครตบตา สันดานของโจรผู้นี้ไม่เคยเปลี่ยนแกล้งเจ็บแกล้งตายแล้วสวนกลับอีกฝ่ายทีเดียวเพื่อส่งไปโลกหน้า เสือแผนก้าวอาดอาดยัดกระสุนชุดใหม่ใส่โม่ไม่มีท่าทีเร่งรีบ อดีตเสือทศพยายามกระเสือกกระสนเอื้อมจนสุดแขนหมายจะคว้าปืนคาบศิลาให้ได้ แต่มันเจ็บร้าวระบมไปทั่วสารพางกาย เพียงหายใจก็แทบจะดิ้นตายอยู่แล้ว เสือแผนใช้เท้าเหยียบปืนคาบศิลาซึ่งเวลานั้นอยู่ห่างไม่ถึงคืบจากปลายนิ้วอดีตเสือทศ หัวเราะในลำคอเย้ยหยันสะใจ มึงจำปืนกระบอกนี้ได้ไหมไอ้ทศ เสือแผนถามพลิกลูกโม่9 มม.ที่ถืออยู่พิจารณาผ่านๆปืนนี่เนี่ยเป็นปืนประจำตัวของมึง ปืนนี่นะเป็นปืนที่มึงใช้ฆ่าไอ้น้อมกับไอ้ใบ ปืนนี่เป็นปืนที่มึงใช้ฝากความเจ็บปวดเครียดแค้นและก็รอยแผลเป็นบนอกซ้ายของกู มึงทิ้งมันไว้เหมือนจะบอกว่า อยากทิ้งตัวตนทิ้งสันดานเดิมแต่เวรกรรมมันไม่ยอมปล่อยวะ วันนี้นะ กูจะใช้ปืนของมึง ระเบิดกระหม่อมของมึงให้กระจาย ท้ายประโยคเสือแผนลดเสียงเป็นแหบแห้งทว่าน่าหวั่นใจ ก่อนเล็งปืนไปยังหน้าผากของอดีตเสือทศ หัวแม่มือขวาง้างนกดังคลิก อีกไม่กี่วินาทีใบหน้าหมดอาลัยของอดีตเสือทศจะเต็มไปด้วยเลือด และเหลือเพียงครึ่งซีก เสือแผนเหนี่ยวไกนกสับทันทีตามกลไกการทำงาน ภาพทุกอย่างมันดูเชื่องช้าราวเวลาถูกสะกดให้หยุดหมุน ประกายไฟแลบแปลบปลาบออกมาจากที่ปลายกระบอก หัวกระสุนพุ่งออกมาตามด้วยเปลวไฟสีส้มแดงและไอควันหมุนคว้างตามหลัง อีกไม่ถึงครึ่งศอกสมองของอดีตเสือทศก็จะกระจาย ทันใดนั้น ลูกปืนขนาดเดียวกันอีกนัดก็พุ่งจากด้านข้างกระทบใส่ลูกปืนของเสือแผนเป็นเหตุให้วิถีถูกเบี่ยงเฉียดข้างหูอดีตเสือทศไม่ไกลเกินให้รู้สึกถึงไอร้อน ทั้งผู้ยิงและผู้ที่เกือบตายต่างเบิกตากว้างงงงวยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใครวะ เสือแผนตวาดถามด้วยความเดือดดาลบรรดาลูกสมุนตวัดอาวุธเล็งไปยังสุมทุมพุ่มมืด เสียงปืนลั่นขึ้นอีกนัดจากทิศทางที่ไม่สามารถจับให้แน่ชัดได้แล้วต่อมาลูกสมุนเสือแผนซึ่งเป็นเด็กใหม่ก็ล้มลงทีละคน เสือกลำหนึ่งในคนสนิทที่มีดีรองเพียงแค่เสือแผนในเวลานี้ขบกรามแน่นเพ่งจิตกระทืบเท้าลงพื้นดังสนั่นพลันบังเกิดมวลอากาศก่อตัวขึ้นเป็นกำแพงปริศนาค่อนไปทางสีขุ่นๆล้อมพวกตนเอาไว้ พอหันไปทางอดีตเสือทศอีกทีก็เห็นเต็มตาว่ามีเงาของใครบางคนพุ่งมาด้วยความเร็วสูงกระชากร่างของอดีตเสือทศขึ้นและหายวับไปกับตา คนที่ทำแบบนี้ได้มีเพียงผู้เดียวเท่านั้น ไอ้คลาม เสือแผนขบกรามแน่นสะบัดออกมาเพราะมั่นใจว่าคนที่ช่วยอดีตเสือทศคงไม่ใช่ใครที่ไหนต้องเป็นเสือครามหนึ่งในหัวหอกของชุมโจรในอดีตเป็นแน่ครับ เสือแผนตวาดสั่ง แต่ลูกพี่บ้านไอ้คนทรยศอยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะ เราจัดการฆ่าทุกคนแล้วเผาบ้านทิ้งไปดีกว่าหรือ ลูกสมุนคนหนึ่งเสนอความเห็น เสือแผนหันขวับจ้องเขม็ง มึงไม่รู้อะไรก็อย่าเสือกสอดปากขึ้นมาอีกไม่อย่างนั้นผีตนอื่นจะเหม็นขี้หน้ามึงได้ สมุนคนนั้นนิ่งงันงงงวยกับคำพูดของเสือกลำ แต่ปริศนาก็ถูกเฉลยเมื่อพบว่า ตนเองกลายเป็นร่างโปร่งแสง ขาดคำของเสือกล่ำเมื่อครู่มันก็ถูกยิงตายทันที จากนั้นกลุ่มเสือแผนก็อันตรธานหายไปกับความมืดทิ้งร่างไร้วิญญาณของลูกน้องไร้ประโยชน์ไว้แบบนั้น 16 มิถุนายน ปี 2499 ณ บ้านหัวสะ เรือนหลังหนึ่งถูกปล้นทว่าไม่มีทรัพย์สินใดๆถูกเอาไป แม้รอยเท้าของกลุ่มโจรที่เฉียดใกล้บริเวณบ้านก็ยังไม่มี3ศพในที่เกิดเหตุถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มโจรที่ยังคงรักษาขนบเดิมเรียกตนเองว่ากลุ่มเสือแผนซึ่งหายไปเช่นเดียวกับเจ้าบ้านคือนายมิ่งทิ้งเมียและลูกแฝดที่เพิ่งคลอดเอาไว้เขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย อุทัยทิพย์ channel ยินดีนำเสนอ ผลงานสุดมันสุดระทึกจาก ไตรโศกณริมน่าน แค้น ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดการขี้โม้จากอุทัยทิพย์นะครับ